สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ไปเจอปลวกนะครับ ก็เลยเก็บภาพมาให้ดูนะ ไอ้ที่เห็นอยู่นี่ผมเอาไม้สู้กับปลวกอยู่นะ อันนี้เป็นปลวกทหารนะครับผม ซึ่งมีหน้าที่เนี่ยคอยคุ้มกันปลวกงานนะครับ งับเข้าไปแล้วครับ เจ็บนะครับผม ก็คือว่า โอ้โห กามกรรไกรเขาเนี่ย แข็ง แข็งมากๆ แล้วก็คลิปนี้ก็โดนกัดไปทีนึงตรงปลายนิ้วนะ เลือดเลยครับผม คือหัวนี่ขาดติดเลยนะครับ ใครเคยโดนปลวกกัดอ่ะจะรู้แล้ว ไอ้ปลวกมันเนี้ยนะครับ คือมันขนีบจนโอ้โหหัวหลุดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลวกงานนะครับผม ขนอาหารบ้าง ขนดินไปทำรังบ้างนะครับ ก็ถ้าอยู่ที่บ้านไหนตรงไหนนะครับ เตรียมได้เลยนะครับผม สำหรับบ้านไม้ ซึ่งของผมเนี่ยประจำเลย เจอประจำนะครับ แล้วก็รื้อประจำ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ท้ายคลิป ถ้าเป็นบ้านไม้แบบหน้าฝนเนี่ย จะกินไม้จนถล่มนะครับ ประมาณนั้น ยิ่งไม้ยางอะไรเงี้ยไม้ไม่แข็งนะครับผม ชอบมากเลย ขนทั้งอาหาร ขนทั้งปั้นดินปั้นโพรงนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมไปสวนน้องสาวมานะผมก็เลยเก็บภาพมา ฝากท่านผู้ชมนะครับ เห็นในหัวสีน้ำตาลไหมฮะ นั่นแหละครับผมปลวกทหารนะครับ ก็มีหน้าที่คุ้มกันนะครับผม ตลอดทางเลยมีหลายตัวนะครับ ส่วนตัวเล็กๆท้องใสๆนั่นก็คือปลวกงานนะครับผม นี่ครับขนอาหารนะครับ แล้วก็มีคอยคุ้มกันนะ ไอตัวใหญ่ๆเขี้ยวงงๆนะ อย่าเอานี้ไปแย่ใช่นะผมกัดเลือดเลยนะครับ เนี่ยครับ ดูเขี้ยวซะก่อนนะ ก็ไปเจอพอดีเลยฝน ช่วงนี้ฝนลงด้วยเนาะ ก็เลยย้ายบ้างทำโพรงบ้างนะครับ เต็มเลยนะครับ กินทั้งพืชนะครับ ใบไม้แห้งนะครับผม และรวมทั้งไม้ ปลวกวันนี้นะครับ เต็มเลยสังเกตนะครับ มันจะมีปลวกเห็นไหมฮะ คอยคุ้มกันอยู่นะครับผม ป้องกันมด ป้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วิถีแมลงนะครับ แต่อันนี้ไม่ไหวนะครับ ถ้าอยู่ตามบ้านนะต้องกำจัดออกนะครับผม ไม่งั้นบ้านเราพังแน่นอน แต่ถ้าอยู่ตามธรรมชาติก็ปล่อยมันครับ ก็ระบบนิเวศของมันก็ อยู่กับธรรมชาตินะครับผม แต่ถ้าอยู่ในบ้านนี่ไม่ไหวครับ <laughs> พังครับ ท่านสังเกตนะครับ จะมีปลวกงานเดินนะครับ และจะมีปลวก ที่ทำหน้าที่คอยคุ้มกันเห็นไหมมันหันมาที่หน้ากล้อง เห็นไหมครับ อยู่มุมล่างจอนี่เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับผม คือใครเข้าไป <laughs> มดหรือว่าอะไรเข้าไปไม่ได้นะครับ มันถล่มเลยนะครับผม คือดิ่งเข้ามาเลย เหมือนที่ผมเอาไม้นั่นเมื่อกี้นะเห็นไหม มันไล่กัดเลยนะครับผม ซึ่งคมมาก ก็แปลกๆครับผม แต่ท่านที่อยู่ตามแบบชนบทเคยเห็นประจำเนี่ยก็จะชินแล้วนะครับ แต่บางท่านยังไม่เคยเห็นปลวกแบบใกล้ชิด หรือว่ามันมีวิธีอะไรของมันบ้างอะไรเงี้ยนะครับผม เนี่ยครับปลวกทหารนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ ถ้ามีใครลุกล้ำนะครับผมสมมุติว่านะครับ เนี่ย แล้วฟันน่าคมมากเลยนะครับ งับไม้กันไปแล้วครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับผมเดี๋ยวถ้าเจอแมลงสวยๆงามๆก็จะถ่ายมาให้ดูนะครับรวมทั้งนกแปลกๆนะครับผมนกสวยงามนกหายากอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมไปเจอในป่านะครับผม สวัสดีครับ